เธอตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินของจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเขา จัดทุกวันศุกร์ ของทุกอาทิตย์เลย มันจะอยู่บริเวณ ริมเขื่อนนะ ตรงบริเวณโรงหนังเก่าก็จะมีของขายแบบค่อนข้างเยอะ จะเป็นของกินของใช้ต่างๆ เราจะเดินถ่ายบรรยากาศของงานให้ดู จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดทำดีๆเนี่ย ดีเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าเขาให้พ่อค้าแม่ค้าขาย ขายฟรีหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าไม่ขายฟรีแล้วว่าค่าเช่ามันก็อาจจะไม่ได้แพงมากหรอก แล้วก็ คนก็มาเดินจับจ่ายกันแบบว่า เยอะเลย เดี๋ยวเราจะถ่าย ร้านต่างๆให้ดูว่ามีของกินแล้วก็ ส่วนมากเป็นของกินนะแก มันก็มีพวกเสื้อผ้ามีอะไรบ้าง แต่เราจะถ่ายเจาะเป็นร้านๆให้ดู โอเค
พิเศษไก่ได้ เอาพิเศษไหม เอาธรรมดาก็พอนะ โอเค L L ธรรมดาสอง ขึ้นเลย
อันนี้จะเป็นขนมปัง แบบปิ้งแบบว่าเบเกอรี่ ส่วนตรงนี้ก็เขาจะมา ร้องเพลงกัน เออ เพลงสุนทรภรณ์ ก็เลิศอยู่นะ แล้ว ร้านนี้จะเป็นน้ำผักผลไม้สกัดเย็นก็จะเป็นแบบ โอ้มีผักแคลด้วย แคลขวดละเท่าไหร่คะ
มีพรีเมียมห้าสิบเก้าค่ะซูเปอร์พรีเมียมจะเจ็ดสิบเก้า
รสชาติมันเป็นยังไงเอ่ย
มันก็อันนี้จะมี kale organic เอ่อสับปะรดแล้วก็สับ
ขมไหมคะ
ไม่ค่ะจะดื่มง่าย
ไม่ขมหรอก ใครที่อยากกินน้ำผลไม้สกัดเย็นก็ต้องมาร้านตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีที่นั่งให้น้องๆกินอย่างนี้ อร่อยไหมคะ เออ มีที่โต๊ะนั่งให้ ให้นั่งกินอย่างนี้ด้วยนะคะ เรามากินน้ำแตงโมปั่นร้านนี้นะคะ เราสั่งแบบไม่หวานมากนะคะ ร้านอยู่ตรงนี้ เราว่าถ้าเกิดเขาทำดีๆเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสิงห์บุรีได้เลยเราว่า บรรยากาศแล้ว feel มันก็เหมือนถนนคนเดินของจังหวัดอื่นๆ เราเคยไปถนนคนเดินที่เชียงใหม่ แต่ว่าที่เชียงใหม่มันก็จะเยอะกว่านี้ ยาวแล้วก็มีพวกของพื้นเมืองมากกว่านี้ถ้า เราว่าถ้าจังหวัดเราส่งเสริมให้มีถนนคนเดินดีๆ เราก็เราว่าสิงห์บุรีก็ไม่แพ้จังหวัดอื่นนะคะ เราว่าทำได้ วันนี้ก็ฝุ่น พี เอ็ม ค่อนข้างเยอะ คนนี้ไม่สบายก็เลยใส่แมสมานะคะ พอมีอาการอาการอะไรมั่ง
แพ้ฝุ่นอย่างเดียว
แพ้ฝุ่น
ได้แล้ว
<laughs> เนี่ยเธอร้านนมร้านนี้น่ารักมากเลย ร้านนมริมเขื่อน ก็จะมีโต๊ะ ให้นั่งด้วย ตรงนี้มีดนตรีสดด้วยแกเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป โอ้เป็นบาร์แล้วก็มีดนตรีสดน้องๆมาเล่นดนตรีตรงนี้ เออเลิศอยู่นะ เหมือนตรงนี้มันจะขยายมาตรงนี้ด้วย เออไอศครีมจิ๋ว ใครอยากกินไอศครีมจิ๋วมาตรงนี้นะคะ เออแม่ค้าน่ารักได้อ่า ของนี้มีเฟอร์นิเจอร์ ขายเออ feel ได้แล้วนะ feel แล้วว่าเหมือนเชียงใหม่อยู่นะ เออตึกตรงนี้สวยมาก โอ้ดีนะเนี่ย เนี่ยเธอ feel ตรงเนี้ย เหมือนเชียงคานอยู่นะว่าไม่ได้นะ เออ ไปจ้าเออร้านเยอะนะร้านเหมือนร้านเพิ่มขึ้นด้วยละแก เราว่าเขาทำดีนะเราชอบ feel feel มันแบบ มันคือถนนคนเดินจริงๆอ่ะ เออนี่ เราจะกินขนมไข่เต่าร้านนี้
เอาสองชุดครับ
นี่นี่นี่ตรงนั้นกำลังทอดอยู่ ขอไปดูตรงที่ทอดหน่อย แต่ละสีมันต่างกันยังไงคะ
ครับสีม่วงมันเป็นมันม่วงครับ
อ๋อสีม่วงเป็นมันม่วง
สีส้มนี่มันแครอท
อ๋อสีส้มเป็นแครอท
ส่วนสีเขียวเนี่ยเราผสมชาเขียวเข้าไปครับ
อ๋อเลิศ ขนมโป๊งเน่ง อะไรสิบห้าบาท มีอบปัญญาคิ
กินอะไร
มีหลายรสชาติเลยจ้า อันละสิบบาทแต่ ดีมาก นี่ทำกันใหม่ๆแบบนี้เลย อันละสิบบาท เธอ ดีนะเราว่าเราอยากให้จังหวัดสนับสนุนตรงนี้ ให้ดีกว่านี้ แล้วก็ให้ พ่อค้าแม่ค้าเยอะกว่านี้ คนมาเดินเยอะอยู่นะว่าไม่ได้ มีคนแซวว่าเราโปรโมทงานให้เขาเต็มที่ก็คือมันเป็นมันเป็นของจังหวัดเราเนาะเราก็อยากให้มันแบบว่า เราอยากให้คนมาเยอะๆแล้วก็ ถ้าจัดงานหรือว่าจัดสถานีตรงนี้ได้เพิ่มมากกว่านี้เราว่าก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้แม้กระทั่งคนสิงห์บุรีด้วยกันเองอ่ะ ก็ เขามาจับจ่ายมากขึ้นเราว่า เราชอบ feel ดี ย่างกันสดๆเลยแม่ ที่ตั้งแต่มันตัดตั้งแต่สัปดาห์แรกๆแล้วตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่สี่ของถนนคนเดินตรงนี้ เราว่ามันก็ปรับปรุงดีขึ้นทุกครั้งตั้งแต่ครั้งแรกที่มา แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็เยอะขึ้นด้วย แล้วเราว่าถ้าเขายังทำต่อเนื่องต่อไปเราว่ามันก็น่าจะดี มากขึ้นกว่านี้ด้วยแหละ ชอบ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 อยากให้คนสิงห์บุรีมาเดินตรงนี้กันเยอะแล้วก็ อาจจะเป็นพี่น้องชาวต่างจังหวัดก็สามารถมาได้ด้วย ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกวันศุกร์ ทุกวันศุกร์เลยก็จะจัดตรงนี้บริเวณริมเขื่อนตรงโรงหนังเก่า ตรงข้างหลัง บายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย
เป็นไงบ้างนิ้งได้กี่ล้านวันนี้?